ลิงลิงเลยเนาะ
ตอนนี้พระสงฆ์กำลัง เอ่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์นะครับ กลุ่มกันเนี้ยนะได้โทษถึงกันไหมล่ะอย่าพ่อนะมันไม่พอ พอพอเนี่ยหมดนั่นแหละ
เอาทูบ
อืมขนม อืมก็ไม่สอนหน่อยสิ ตามมอตัวดาวตัวล่างตัวไม่ตาม
นู่นปาตึกเฮ้ย
เออ
ดูของพี่ยัน
พวกนี้
เฮีย
ไปเต้ คือรังผมตึกกันแต่หนู
นี่คือยังไง
จะจอตัวเจ้า
กระ
มอกรอ สาธุคุณยายคุณยายทำเตาเด้อยายเทจนาทางทิศทางไหน สุขสบายไปเนาะยายเนาะเออวาระสุดท้าย เนาะยายเนาะอืมสาธุ เออไปเกิดใหม่ทางพรหมที่ดีเด้อสาธุ โอ้ยร้อนเลยใส่รองเท้า ค่ะสวัสดีครับ มา เขาบอกเขาจัด ของชำร่วยก็คือ เป็นแก้วนะครับ สีเขียว นี่ไม่เอาแก้วสีเขียว ญาติพี่น้องก็มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ส่งวิญญาณ ยายเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ก็ให้ดวงวิญญาณคุณยายจงไปสู่สัมปรายภพภพภูมิที่ดี ทุกคนเครือญาติและก็แขกเรือก็มาร่วมกัน ส่งเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ
ก็ไม่ไปเอามา
<laughs> เย็นทุกอย่าง
รอยพามยายยาย ยายชอบมาบันปีดิไอ้ไอ้เจ้า ติดติดติด แหวนคนกระ เจ้าเนี่ย ทำไมไตรเจ้าเจริญนะ เออเอากี่เตยเนาะ
มาใหม่แล้ว
บ้านแต่หน้าเปลดเมฆเสิร์ฟเป็นงานนี้นะ ลามเจียเตอเสิร์ฟแต่แม่ตั้งเอาตั้งโกน ตั้งแม่เด้อเอา ตั้งแต่บ่ายบ่าย
โอ้ย นี่ได้แล้ว นี่ บ้านตังค่ะนี่ ได้สองบาท เหรอ เนี่ย สวยๆเลยเหรียญใหม่ เนี่ยได้ผ้าถุงผืนหนึ่ง <laughs> จับเขาโยน โปรยทานมาเราก็ได้ นู่น มีรางวัล ได้ขันด้วย อาจารย์โปรยน้ำมนต์แล้วเหรอ สาธุ เออโอเคนั่นโปรยน้ำมนต์ให้ สวัสดีให้โชคดีมีชัยสุข ทุกท่านทุกคนนะครับโอเคท่านผู้ชม ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ เนาะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ โอ้ย ได้เก็บเลย
นี่นี่ยอดยอดอยากยอดตราเนาะ
ยกมาเจี๊ยบยกมาเลย เก็บยังพังเจี๊ยบ เอาไปทิ้งขยะก่อน เนาะกองกองนี่แหละเนาะ อืมกองกองนี่แหละ ไม่มีอะไรใส่เลย
ได้เดี๋ยวเขา
จ้าวันนี้ครับมาได้บอก เออดีเนาะจ้า มาร่วมบุญด้วยกัน
เอาเอายังน่าจะได้เป็น
เออใช่ดูสิ
ไม่มาจากไหน
มันเปื้อนจากเทบริเวณนี้แหละ
ไม่นุ่ม จะซ่านะ
บ่ เฮ้ยในกุญแจรถพี่อยู่ไหน กุญแจรถหาไม่เจอเลย ที่ไหนวะในกระเป๋านี้มั้ง อยู่ในกระเป๋าแหละ
สอนอะไร
กะ ในกระเป๋านี่แหละ
ค้นกระเป๋าแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วครับ นี่
เราชอบชอบเดา เราเคยเป็นแบบนั้น
เออ
อะไรทุกอย่าง
เนาะ
พยายามลอกเลียนจากพฤติกรรมของตัวเอง ไม่ดี ไม่ใช่
นี่อันนี้จะได้อะไรเนี่ย
มันหมดแล้วลูก
มีอยู่อีก
มันไม่ได้
อะไรจำได้อะไรได้อะไรบ้าง ลูกมาลูกปลากลับบ้านแล้ว
เก็บบ้างเขาเก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บไปงั้นอ่ะ
แกะไปลูกแกะดู
ว่าเก็บแล้ว
ไปกลับบ้านเนาะดีเนาะ โอเคท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กลับบ้านเลยนะ พ่อกลับบ้านเลย รอด้วย ไปเลยเนาะ